สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ ชวนชมรถสวยๆหนึ่งคันนะครับ คันนี้เครื่องอึดถึกทนแน่นอนครับ กับ Honda City ZX วีเทค นะครับ หนึ่งจุดห้า Auto เครื่อง วีเทค เจ็ด Speed ปี สองพันหก ครับ รถสวยสภาพสมบูรณ์มากๆครับ มือที่ สอง เข้ามือที่ สาม นะครับ ไมล์แท้ครับ หนึ่งแสนสองหมื่น กิโลเมตรเพียงเท่านั้นนะครับ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ รถอยู่ที่บางแคนะครับ โทรเจรจาได้ครับ เบอร์โทรอยู่นี่ไลน์อยู่นี่นะครับ บริการจัดส่งให้กับสมาชิกได้ทั่วประเทศนะครับ ภายนอกภายในสวยๆ ภายนอกเงาฉ่ำภายในงามๆครับ ชมเช็คดูรถทดลองขับได้ครับ อยู่บางแคคลองทวีวัฒนานะครับ ภายในสวยสะอาดนะครับ เป็นเบาะผ้าเดิมจากโรงงานพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันเกียร์เจ็ด สปีดนะครับ ออโต้สภาพสวยๆนะครับ คันนี้ใหม่มากๆนะครับ ภายใน และที่สำคัญไมล์แท้ หนึ่งแสนสองหมื่น กิโลเมตรเพียงเท่านั้นนะครับ รถสวยสภาพดีคัดและเช็คมางามๆเลยครับ สภาพสวยนางฟ้านะครับ เช็คชมดูรถโดนแน่นอนนะครับ คันนี้เป็นเครื่อง วีเทค นะครับ รถสวยสภาพสมบูรณ์นะครับ ใช้งานได้อีกยาว เกียร์เครื่องยนต์ช่วงล่างสมบูรณ์นะครับ ยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด ภายในเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่เดิมโรงงานนะครับ นี่นะครับ ชมดูก่อนเช็คดูได้ครับ รถสวยสมบูรณ์ครับ พร้อมขับพร้อมขายเอกสารถูกต้องครบทุกอย่างครับ เบาะด้านหลังนะครับ ตรงด้านล่างจะมีเก๊ะใส่ของเลยนะครับ ชมดูได้เลยครับ สภาพนี้นะครับ เช็คและคัดมาแล้วนะครับ ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ การันตีโครงสร้างนะครับ แจ้งจากช่อง YouTube ขอส่วนลดได้ครับ คลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ รถอยู่ที่บางแคแถวคลองทวีวัฒนานะครับ โทรได้เจรจาสอบถามนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่อง วีเทค นะครับ ก็อึดถึกทนไว้ใจได้นะครับ เครื่อง พันห้าร้อย ประหยัดน้ำมันครับ ใช้งานได้ทันทีไม่ต้องเก็บซ่อมอะไรนะครับ รถสวยสะอาดพร้อมขับพร้อมขายเลยครับ ไปเช็คชมดูได้ครับ หรือหาข้อมูลก็ได้นะครับ ในแฟนเพจแฟนคลับของ City Club นะครับ ทั้งการซ่อมบำรุงดูแลและอะไหล่ที่ไหนมีช่างเก่งๆ อู่แถวบ้าน ลองเข้าศึกษาได้ครับ หรือจะดูรีวิวใน YouTube แบบเฉพาะเจาะจงไล่รุ่นเลยก็ได้นะครับ ว่าตัวนี้ความพิเศษหรือความทนทานและการใช้งานการดูแลรักษาเป็นอย่างไรนะครับสำหรับผมชี้เป้าและคัดสภาพมาครับ สมาชิกเลือกที่ชอบจัดที่ใช่ดูที่ไหวนะครับ คันนี้คัดสวยเช็คสวยนำมาส่งต่อนะครับ บริการจัดส่งให้กับสมาชิกได้ทั่วประเทศนะครับ รถสวยสภาพดีคัดและเช็คนำมาฝากนะครับ เป็น หนึ่งจุดห้า ออโต้น้ำมันล้วนครับ ไม่เคยติดแก๊สไมล์แท้ หนึ่งแสนสองหมื่น กิโลเมตร มือที่สองเข้ามือที่สาม รถสวยสภาพดีครับ ใช้งานได้เลยครับ ภายในงามๆใหม่ๆครับ ดูตัวจริงโดนแน่นอนครับ คันนี้สวยมากๆครับ เกียร์เครื่องยนต์ช่วงล่างสมบูรณ์ครบทุกจุดนะครับ ไปเช็คชมดูได้ครับ ขอบพระคุณทุกการติดตามนะครับ หากชอบใช่ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับแอดมินเลยนะครับ จะพยายามหารถสวยๆนำมาเสนอนำมาฝากให้กับสมาชิกที่กำลังหารถใช้งานนะครับ ดูไม่เป็นคัดไม่เป็นเราเช็คให้เราคัดให้เราเลือกแล้วนะครับ ฉะนั้นสมาชิกก็ชอบใช่ชมเช็คดูรถทดลองขับเจรจาต่อรองจ่ายเงินขับ